ต่อไปนะครับ วิทยากรต้นนะครับจะมาอธิบาย ชื่อประวัติและที่มาของทุเรียนนะครับพันหนึ่งซึ่งชื่อว่าทุเรียนชะนีซึ่งปกติทุเรียนเราจะเคยได้ยินว่ามีทุเรียนหมอนทองก้านยาวกระดุมชะนีอันนี้ครับทำไมถึงมีชื่อมาที่มาว่าชื่อทุเรียนชะนี
ครับก็ตามที่เราได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วทุเรียนเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับพันธุ์หมอนทองอะไรอย่างนี้แต่ว่า มีทุเรียนสายพันธุ์ใหม่เพิ่งเกิดขึ้นมาครับไม่นานเลยชื่อว่า จริงๆแล้วจะบอกว่าทุเรียนเนี้ยที่มาของชื่อมาจากนักข่าว
ข่าว
คือนักข่าวคนนี้ เขาต้องไปทำข่าว คือมีอยู่ช่วงหนึ่ง ละครเรื่องนึงฮิตมากแล้วแบบ ตัวร้ายคนนึงร้ายมากครับแล้วแม่ที่ตลาดสดแห่งหนึ่งแม่ค้ากำลังนั่งดูรีรันละครนั้นอยู่แล้วก็ กำลังนั่งปอกทุเรียน
ครับ
พันหนึ่งซึ่ง
ยังไม่มีชื่อ
ยังไม่มีใครใช่ยังไม่มีชื่อ
มันไม่เคยมีชื่อมาก่อนสักอย่าง
แล้วก็ แม่ค้าก็อินมากแบบ ชะนีช่วงนั้นเป็นช่วงที่คำว่าชะนีฮิตมากอย่างที่บอกว่าไม่นานมานี้ครับ
ครับ
คำว่าชะนีที่ใช้แทนชื่อผู้หญิงเพิ่งเกิดได้ไม่นานใช่ไหมที่คนคุ้นเคยกันดีคำว่าชะนีอะไรเงี้ยใช่ป่ะ นั่นแหละ ก็ นักข่าวก็เลยแบบ เขาต้องการที่จะเขียนข่าวเรื่องแบบ สะท้อนสังคมอะไรเงี้ยครับว่าแบบว่า feedback ละครไทยทำให้แบบเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยก็มีอยู่วันหนึ่งนางร้ายที่เล่นละครเรื่องนี้ครับก็ไปเดินตลาดแห่งนี้
ครับ เป็นตัวอิจฉาเลย
ใช่เป็นตัวที่เล่นอยู่เลยแล้ววันนั้นละครกำลัง rerun อยู่แล้วแม่ค้านี่ก็แบบ
ปอกชะนีอยู่
กำลังปอกเปลือกทุเรียนอยู่
อ๋อปอกทุเรียนอยู่ปอกชะนี
ปอกเปลือกทุเรียนเสร็จ
ปั๊บ
พอเจอนี่ แกนี่เองที่อยู่ในละครเมื่อกี้
อ๋อดาราคนนี้มาซื้อของ
ใช่มาซื้อของ ดาราคนนี้ก็จริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจมาแค่อยากจะมาเช็ค feedback ว่าละครเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อเช็คเรตติ้งนี้
แม่ค้าได้ทีหยิบเปลือกทุเรียนมา ปึ้ง
ตบหรือเขวี้ยง
ตบเลยครับ
เอาเปลือกทุเรียนตบหน้า
เปลือกทุเรียนตบเลยใช่
นักแสดงคนนั้น
ตั้งแต่คนนั้นก็หน้าแหกครับ
ครับเป็นแผลไป
เป็นแผลไปนักข่าวก็เลยบอก ทีนี้จะรายงานข่าวเนี่ยมันต้องเขียนว่า ตัวร้ายถูกเปลือกทุเรียนตบแต่ว่าข้อมูลมันต้องครบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเวลาเราจะเขียนข่าวแบบทุเรียนพันธุ์อะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเหตุของแบบแม่ค้าอินแบบตัวร้ายที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ เอาชื่อชะนีแล้วกันเพราะชะนีเป็นเหตุอะไรเงี้ยครับก็เลย ทุเรียนชะนีครับตาม
อ๋อ
อยู่ในหัวข้อข่าวอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
ครับผม ทุเรียนชะนีเป็นเช่นนี้นี่เองครับตบมือครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีที่มาจากชะนีซึ่งเป็นสัตว์เลยในตระกูลพวกลิงค่างบางชะนีที่จริงมาจากละคร
หลังแดงหมดละ
โทรทัศน์นะครับแล้วก็มีการหมั่นไส้ของ ละครโทรทัศน์ซึ่ง คนดูอินมากแล้วคนดูซึ่งเป็นแม่ค้าทุเรียนเอาเปลือกทุเรียนไปตบนางอิจฉาหรือตัวร้ายที่มาเดินตลาดนั้นในระหว่างตบเนี่ยเขาไม่มีการด่าการอะไรกันเลยเหรอ
มีครับ
อีนางชะนีอะไรไม่
เยอะอะครับ หยาบคายก็เลยไม่สามารถเอามาพูดได้ใช่
แต่มันเป็นคำไม่สุภาพ โอ้ครับนี่เป็นจรรยาบรรณของวิทยากรที่ดีนะครับ